ชีวิตและการเดินทางสู่เป้าหมาย ของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองในสภา เป็นนักพัฒนาในพื้นที่ สุทธิชัย จรูญเนตร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เริ่มจากก้าวแรกในชนบท ที่บ้านเกิด บ้านจิกดู ตำบลจิกดู อำเภอม่วง30ซึ่งเดิม อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบัน เป็นอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ในครอบครัวที่อบอุ่น เป็นข้าราชการผู้จงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คุณพ่อ คือครูผู้อบอ้อมอารี เป็นที่พึ่งของชุมชน คุณแม่เป็นคุณหมอ สาธารณสุขผู้ดูแลทุกสุขของประชาชน หล่อหลอมจิตใจให้ตระหนักรักประชาชน ก้าวที่สอง มุ่งมั่นศึกษาหาประสบการณ์ จบการศึกษาปริญญาตรี คณะเกษตรศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโท คณะศิลปศาสตร์พัฒนาสังคม จากสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า เป็นนายกสโมสรนักศึกษา คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าร่วมโครงการศึกษาแลกเปลี่ยน IAAS ณ ราชอาณาจักรนอร์เวย์ และศึกษาหลักสูตรด้านการเมืองการปกครอง การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม จากสถาบันชั้นนำของประเทศอีกมากมาย ก้าวที่3เดินตามฝันมุ่งมั่นสู่การเมืองเพื่อประชาชน เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร2สมัย เป็นกรรมาธิการขับเคลื่อนงานทางการเมืองหลายคณะ ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองอีกมากมาย จากก้าวแรกที่มุ่งมั่น บนอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ทำให้วันนี้ สุทธิชัย จรูญเนตร ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมแล้วที่จะเดินหน้านำความสุขความเจริญ ความมั่งคั่ง อย่างยั่งยืน ให้กับพี่น้องประชาชน ในวันนี้และตลอดไป